หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องพุทธสาวก พุทธสาวิกาและนิทานชาดก นี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติของพุทธสาวก พุทธสาวิกาตั้งแต่ในสมัยพุทธกาลจนถึงในสมัยปัจจุบัน เริ่มแต่ท่านแรกเลยก็คือ พระอัญญาโกณฑัญญะ พระอัญญาโกณฑัญญะนั้นเดิมชื่อโกณฑัญญะเกิดในสกุลพราหมณ์ เป็นพราหมณ์ที่มาทำนายพระลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะ หลังจากที่พระองค์ประสูติได้ห้าวัน โดยโกณฑัญญะพราหมณ์นั้นทำนายว่าเจ้าชายน้อยนี้ต่อไปจะเสด็จออกผนวดและได้เป็นศาสดาเอกของโลก ซึ่งแน่นอนว่าต่างจากพราหมณ์ท่านอื่นๆ ซึ่งมาทำนายพุทธลักษณะของเจ้าชายสิทธัตถะว่าจะได้เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่นะคะ ภายหลังเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว โกณฑัญญะได้ฟังธรรมจนได้ธรรมจักษุและทูลขออุปสมบทเป็นพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา นามว่าพระอัญญาโกณฑัญญะนั่นเอง คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างก็คือเป็นผู้มีประสบการณ์มาก นั่นก็คือมีอายุมากนะคะ เป็นผู้สันโดษ ทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีในด้านความประพฤติ เป็นผู้เห็นการไกลนั่นเอง ต่อไปท่านที่สองคือพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี พระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรีนั้นเป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้า และต่อมาได้เป็นผู้เลี้ยงดูเจ้าชายสิทธัตถะนะคะ เมื่อพระ พระพุทธเจ้าเสด็จเมืองเวสาลี พระนางมหาประชาบดีโคตมีและนางสากิยานีจำนวนมากได้ปรงพระเกศาห่มผ้า กาสายะเพื่อทูลขอบวช แต่พระพุทธเจ้านั้นทรงไม่อนุญาต พระนางและบรรดาเหล่าบริวารก็เสด็จตามพระพุทธเจ้าไปทุกหนทุกแห่งจนพระอานนท์นั้นเกิดความสงสารก็เลยทูลขอพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยทรงวาง หลักธรรมก็คือครุธรรมแปดให้กับ พระนางและเหล่าบริวารนั้นได้ถือปฏิบัติถ้าสามารถปฏิบัติได้ก็จะออกบวชได้นั่นเองนะคะ ส่วนครุธรรมแปดประการมีอะไรบ้างนั้นนักเรียนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเมื่อพระองค์สามารถปฏิบัติตามได้ พระพุทธเจ้าก็เลยทรงบวชให้เป็นภิกษุณีรูปแรกในพระพุทธศาสนานะคะ นามว่าพระนางมหาประชาบดีโคตมีเถรี คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างก็คือเป็นผู้มีความตั้งใจแน่วแน่ ตั้งใจที่จะออกบวชแม้ยากลำบากปานใดพระองค์ก็ ไม่ได้ย่อท้อแต่ประการใด เป็นผู้มีความอดทนสูงและเป็นผู้มี คารวะธรรมยิ่ง คนที่สามก็คือพระเขมาเถรี พระเขมาเถรีนั้นเป็นพระมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารก็คือผู้ที่ถวายวัดเวรุวันให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะ พระนาง เขมาเถรีนั้นเป็นผู้ที่มีความหลงไหลในรูปโฉมของตนเอง มองว่าตนเองสวยอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยไม่ฝักใฝ่ในเรื่องของพระพุทธศาสนา พระเจ้าพิมพิสารจะ ชวนพระนางไป เฝ้ารับเสด็จในเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จมายังวัดเวฬุวัน พระนางก็ไม่เคยที่จะ เสด็จตามออกไปด้วยเลย จนวันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารออกอุบายให้กวีแต่งชมความงามของวิหารวัดเวฬุวัน พระนางนั้นชอบความสวยความงามอยู่แล้ว เมื่อได้ยินเรื่องของความงามของพระวิหาร พระนางก็เลยอยากจะทอดพระเนตร จึงเสด็จออกไปยังวัดเวฬุวัน เมื่อพระนางเสด็จออกไปนั้น พระพุทธเจ้าทรงรับรู้ด้วยญาณ จึงได้เนรมิต นางข้าหลวงรับใช้สองคนขึ้นมาโดยโบกพัด อยู่ข้างๆพระพุทธเจ้าเพื่อให้ความเย็นนั่นเอง และสักพักหนึ่ง นางที่ปฏิบัติพระพุทธเจ้าที่มีลักษณะของเอ่อความสวยงามเป็นสาวสวยก็เริ่ม แก่ชราลงเรื่อยๆ ผิวหน้าผิวกายเริ่มเหี่ยวย่นลงเรื่อยๆ และต่อมาก็ หลังงองมกองเป็นเท่าธุลีอยู่ข้างๆพระพุทธเจ้านั่นเอง เมื่อพระนางเขมาเถรีได้ทอดพระเนตรเห็นเช่นนั้น พระองค์ก็ มีความเลื่อมใสศรัทธา เข้าไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลย แสดงธรรมให้พระนางฟัง และเมื่อพระนางได้ฟังก็เกิดดวงตาเห็นธรรมทูลขอบวช และเมื่อปฏิบัติธรรมพระองค์ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดนะคะ พระเขมาเถรีมีคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างคือเป็นผู้มีปัญญามาก และได้เป็นพระอัครสาวิกาเบื้องขวาฝ่ายภิกษุณี เป็นผู้มีปฏิภาณไหวพริบเป็นเลิศนะคะ ต่อไปท่านที่สี่คือพระเจ้าประเสนทิโกศล พระเจ้าประเสนทิโกศลเป็นผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมะ เป็นผู้ทำนุบำรุงศาสนาพุทธเป็นอย่างดีนะคะ พระเจ้าประเสนทิโกศลนั้นเป็นกษัตริย์ ครองเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลนะคะ เป็นศิษย์ร่วมสำนักเดียวกันกับเจ้าชายมหาลิชวี และก็พันธุละเสนาบดีแห่งนครกุสินาราที่สำนักทิสาปราโมกข์ พระเจ้าประเสนทิโกศลนั้นแรกเริ่มเดิมทีไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนา แต่เมื่อเห็นจริยวัตรของพระสงฆ์ที่ออกบิณฑบาตที่ออกเผยแผ่พระพุทธศาสนาก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธา จึงได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาและให้การอุปถัมภ์บำรุงรักษาพระพุทธศาสนาเป็นอย่างดี แต่ว่าในช่วงหลังของพระชนชีพถูกอำมาตย์กบฏและเสด็จสวรรคตในที่สุดนะคะ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างของพระเจ้าประเสนทิโกศลก็คือทรงมั่นคงในพระรัตนตรัย ทรงรักษาความมั่นคงของพระพุทธศาสนา ทรงมีพระทัยกว้าง ยอมรับความคิดเห็นของคนอื่น ทรงยอมรับความคิดและพร้อมจะแก้ไขในทุกสิ่งที่มีผู้เสนอมานะคะ ต่อไปศาสนิกชนตัวอย่างในประเทศไทย ท่านแรกก็คือหม่อมเจ้าหญิงพูนพิสมัยดิศกุล ท่านเป็นพระธิดาในสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ทรงสนพระทัยในพระพุทธศาสนาและมีพระราชกรณียกิจ ด้านพระพุทธศาสนาอย่างเช่นบรรยายธรรม แต่งหนังสือ เป็นกรรมการบริหารพุทธศาสนเอ่อพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก ทรงนิพนธ์หนังสือศาสนคุณสอนพระพุทธศาสนาสำหรับเยาวชนและยังแต่งหนังสือแบบเรียนให้กับเด็กๆและเยาวชนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างนะคะ ก็คือทรงเป็นอุบาสิกาที่เคร่งครัด เป็นพหูสูต ทรงเป็นแบบอย่างของพลเมืองดีของประเทศ ต่อไป ศาสตราจารย์สัญญาธรรมศักดิ์ เป็นบุตรของมหาอมาตย์ตรีพญาธรรมสารเวชวิเศษภักดีศรีสัตยาวัตตาพิริยพาหะ หรือว่าทองดีธรรมศักดิ์นะคะ ด้านราชการเข้ารับราชการในกระทรวงยุติธรรม หลังจากเกษียณแล้วก็ได้ดำรงตำแหน่งองคมนตรี ด้านศาสนาเป็นนายกพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย และยังเป็นประธานองค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก เช่นเดียวกับหม่อมเจ้าพูนพิสมัยดิศกุลนั่นเอง คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง เป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่ศึกษา เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวที เป็นผู้มีความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้ใฝ่ธรรม เป็นผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ต่อไปนิทานชาดก นิทานชาดกก็คือนิทานหรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ เอ่อ เรื่องที่เราจะเรียนในระดับชั้นม สาม นั้นมีอยู่สองเรื่อง นั่นก็คือเรื่องนันทิวิสารชาดก และเรื่องสุวรรณหังสชาดกนะคะ อ่ะ เรามาดูเรื่องแรกกันก่อน นันทิวิสารชาดก เราถึงสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีทรงปรารภการพูดเสียดแทงให้เจ็บใจของ ภิกษุ ฉัพพัคคีโดยทรงเล่านิทานว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่เมืองตักกศิลาพระโพธิสัตว์เกิดเป็นโคนามว่านันทวิสารมีรูปร่างสวยงามมีพละกำลังมากมีพราหมณ์คนหนึ่งได้เลี้ยงและ รักโคนั้นเหมือนลูกชาย โคนั้นคิดจะตอบแทนบุญคุณโคนี้คิดได้นะคะพูดได้ด้วย จึงให้พราหมณ์ไปท้าพนันกับเศรษฐีโควินทะว่าโคของเราสามารถลากเกวียนที่ผูกติดกันถึงหนึ่งร้อยเล่มได้ ให้พนันด้วยเงินหนึ่งพันกหาปณะพราหมณ์จึงทำตามที่โคบอก ในวันเดิมพัน พราหมณ์ได้ขึ้นไปนั่งบนเกวียนเงื้อประตักขึ้น พร้อมกับตวาดโคด้วยคำหยาบ เมื่อโคนันทวิสารได้ยินก็คิดน้อยใจจึงยืนนิ่งไม่เคลื่อนไหวทำให้พราหมณ์ต้องเสียพนันแล้วก็เข้าไปนอนเศร้าโศกเสียใจอยู่ในบ้าน ส่วนโคนันทวิสารเห็นพราหมณ์เศร้าโศกเสียใจจึงเข้าไปปลอบและบอกให้พราหมณ์กล่าวด้วยถ้อยคำไพเราะ และให้ไปท้าพนันใหม่ พราหมณ์จึงทำตามคำแนะนำโคนันทวิสารได้ยินคำไพเราะจึงทำตามทำให้พราหมณ์ชนะพนัน คติธรรมจากชาดกเรื่องนี้ก็คือคนพูดคำหยาบย่อมทำให้ตนเดือดร้อนดังนั้นไม่ควรพูดคำหยาบเพราะคำหยาบไม่เป็นที่พอใจของใครๆคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานย่อมยังประโยชน์ให้สำเร็จดังนั้นคนเราควรเปล่งวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานเพราะวาจาที่ไพเราะอ่อนหวานเป็นที่พอใจของใครๆทั้งนั้นเลยนั่นเอง นิทานเรื่องที่สองนิทานชาดกเรื่องสุวรรณหังสชาดก เรื่องนี้พระพุทธเจ้าทรงเล่า ในขณะที่พระองค์ประทับอยู่ที่วัดพระเชตวันเมืองสาวัตถีอีกเหมือนกันแหละทรงปรารภเรื่องภิกษุณีชื่อทูนันทาผู้ไม่รู้จักประมาณในการบริโภคกระเทียมสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน จึงทรงนำนิทานมาเล่าเป็นสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วพระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลพราหมณ์มีภรรยาและบุตรีสามคน ต่อมาพราหมณ์สิ้นชีวิตลงไปเกิดเป็นหงส์ทองส่วนภรรยาและลูกยากจนลงด้วยความสงสาร พญาหงส์ทองจึงบินไปที่บ้านนางพราหมณ์และสลัดขนทองคำให้วันละขนเพื่อนำไปขาย ครอบครัวจึงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ด้วยความโลภนางพราหมณีได้จับพญาหงส์ทองถอนขนจนหมด ขนทองคำจึงกลายเป็นขนนกธรรมดาเพราะพญาหงส์ทองไม่ได้เต็มใจให้ นางพราหมณีเลี้ยงพญาหงส์ทองจนขนงอกขึ้นเต็มตัวพญาหงส์ทองก็บินหนีไป นางพราหมณีก็กลับมายากจนเหมือนเดิมนั่นเองนะคะ คติธรรมของชาดกเรื่องนี้ โลภนักมักลาภหาย ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสพระคาถาว่า บุคคลควรยินดีเท่าที่ได้ที่มี เพราะความโลภเกินประมาณเป็นความชั่วแท้ นางพรามณีจับพญาหงส์ทองถอนขนจึงเสื่อมจากทองคำนั่นเองนะคะ